กราบขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยคณะสงฆ์ มื้อนี้หลวงตาเพิ่นเมตตาว่าให้เว้าจักหน่อย ก็เอาละ <laughs> หลายกว่านี้มันสิเลยหน่อยได้นี่แม่นบ่ <laughs> จักสิเว้าหยัง เนื่องจากว่าได้หลวงตาเพิ่นก็เว้าบ่แล้ว ก็ออกมาอยู่นำหลวงตาตั้งแต่ พ.ศ. 2535 บวชเมื่อ พ.ศ. 2532 ก็ไปอยู่นำหลวงตา อยู่วัดบ่อชะเนงฤดูแล้ง ซอยการซอยงานซอยเวียก จักพาไปไสแน่พี่น้อง ทางใต้ลงไปฮอดโคราช ทางเหนือขึ้นไปฮอดหนองคาย ย้ายไปหม่องหั้นแน่ ย้ายไปหม่องนี่แน่ ว่าสิโง่มาวัดสิสึกยามใดก็บ่พาเข้าวัดจักเทื่อ ฮอดยามจำพรรษาเพิ่นว่าไปวัดพิษนำกันเนาะ ว่า ก็ไปวัดพิษนำกัน 2 พรรษาก็แล้ว โง่กลับมา 3 พรรษาแล้ว พาออกมาอยู่วัดเก่า อาตมาก็บ่คิดดอกว่าสิอยู่มาฮอดพอ 30 ปี คิดตอนแรกเพิ่นเอิ้นมาบวช อยู่กรุงเทพมหานคร ไปรอไปลอง ไปอยู่หม่องประหารชีวิต บ่คิดว่าสิได้บวชดอก แต่ทางบ้านโยมแม่เพิ่นตั้งกองบวช ตั้งกองบวชแล้วว่าโทรศัพท์ ตะกี้บ่มีโทรศัพท์มือถือเนาะ โทรศัพท์บ้านไปโรงงานเฒ่าแก่ เพิ่นให้ไปรับโทรศัพท์ โยมเอื้อยก็ว่ามาบวชเด้อ ตั้งกองบวชถ่าแล้ว น้องเข้าวัดแล้ว ว่าซั่น นาคก็บ่ทันได้ท่องแล้ว ก็ไปขนขวายหาหนังสือมาท่องคองนาคไป แต่บ่ทันมา มาก็บ่คิดว่าสิบวชดนดอก อย่างน้อยก็ 7 มื้อ อย่างหลายก็ 15 มื้อ ก็สิบายบาย ว่าซั่น <laughs> นี่บ่ยายเตียน <laughs> สิบายบายแล้วว่าซั่น ก็อยู่มาบ่ทันได้ดนดอกพี่น้อง มันก็ได้ 3 มื้อ 30 ปีคือกันกับ 3 ปี บ่ทันดนดอก อันพี่น้องทุกคนก็อายุมั่นขวัญยืนเด้อ อยู่อีกจัก 300 ปี มันส่ำ 30 ปีนี่ เป็นหยังบ่ได้ อาตมามันเป็นคนบ่ได้ลำลีลำไลนำมื้อนำเว็น คันว่าถามมื้อนี้วันที่เท่าใดว่าซั่น ก็ได้ยินแต่หมู่เพิ่นน่ะเว้าว่าวันที่ 10 ฮอดบ่คิดพ้อ คันถามว่าวันหยังว่าซั่น ก็ถามหมู่แล้วว่าวันหยัง คันถามอาตมาแล้วเลย บ่ได้ จักเป็นจั่งใด บ่ค่อยได้ลำไรนำมื้อนำเว็นนำเดือนนำปีปานใด อยู่ไปหันใจพะแงบพะแงบไปนี่ล่ะ <laughs> ก็เลยคือจั่งบ่ทันดนปานใด 33 ปีเด้พี่น้อง บวชมา อยู่วัดพินนำหลวงตา 3 ปี ออกมาอยู่นี่ 30 ปี บ่ทันดนปานใด เฮ็ดหยังก็บ่ทันแล้วนะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ ผู้เพิ่นมาพร้อมกันกับอาจารย์พระครูวิวิทย์ อาจารย์พระครูวิจิตร อาจารย์พระครูสุตตวราธร ม่วนหนึ่งเพิ่นก็มรณภาพไปแน่ <laughs> ม่วนหนึ่งเพิ่นก็ถึงแก่กรรมไปนำ ก็เหลือบ่หลาย ยังอยู่หน่อยๆ ส่ำเห็นนี่แหละนะ ก็รุ่นเก่าๆ ก็เพิ่นก็ออกไปเป็นเหย้าเป็นเฮือนเป็นวัดเป็นวา ส่วนอาตมาก็เป็นพระกิ๊กก๊อก <laughs> แม่นตัวเคาะปอกๆ แปกๆ อยู่นำข้างฮั้วข้าง <laughs> วัดนี่แหละ ก็ค่อยได้ อันนี้ก็สุดแต่พระเดชพระคุณเมตตา พระเดชพระคุณเมตตา คันว่าอันใดแต่กี้อาตมาบ่เคยบายไมค์จักเทื่อ คันมาหากันนี่ คันซุกไมค์มาให้ก็ซุกหนีโลด เอาไปเอามาเพิ่นว่าไปอบรมนั่นอบรมนี่ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ผีไมค์เข้าสิงตัว ผีไมค์เข้าสิงแล้วเว้าแล้วบ่อยากเซาซะได้บัด เอาละเนาะ <laughs> มันสิสิงไปโดนโพด มันสิคืนมาคือเก่ามัน มื้อนี้เป็นมื้อครบรอบวัด ตั้งแต่พระเดชพระคุณพาออกมาอยู่ปี 2535 จนมาฮอด พ.ศ. 2565 นับโฮมกันตุ้มซ้ายตุ้มขวาตุ้มหน้าตุ้มหลัง มัดจุกขึ้นมาได้ 30 ปี บ่ทันดนแม่นบ่แม่ใหญ่เตียน เฮ็ดวัดก็ยังบ่ทันแล้ว หอแก้วก็บ่ทันแล้ว กุฏิกุฏางก็บ่ทันแล้ว บ่ทันดนเนี่ยยังเป็นวัดสร้างใหม่ๆ อยู่ 30 ปี แต่ว่าผู้เฒ่าบางคนเพิ่นดู เพิ่นฟ้าว เพิ่นใจฮ้อน โอ้ ถ้าบ่ได้ดอก กูก็ไปเฮ็ดงานแล้ว วันนี้หนีจากดอก เพราะว่าหนีไปหลายคนแล้ว ผู้อยู่ก็เฮ็ดเอาเด้อ ว่าซั่น พ่อใหญ่กันหาก็มาสอนเฮ็ดปูนให้ละ เฮ็ดจั่งซั้นเด้อยาคู เฮ็ดจั่งซี้เด้อยาคู ผู้เฒ่าเก่าเด้ พ่อใหญ่กันหามาคู่มื้อคู่มื้อเฮ็ดเวียกนี่ บ่มาเช้าก็มาสวย บ่มาสวยก็มาค่ำ คันมีบักกล้วยหน่วยสุกกำๆ ห้อยไว้ให้ลาวโลด นี่มันจั่งแม่นแนวกินกับข้าวลาวว่า กับบักม่วงน้อยยัดโบก มาพาเฮ็ดเวียก ฉาบปูนเฮ็ดแนวใด ปูกระเบื้องเฮ็ดแนวใด เฮ็ดแล้วมันส่ำใดพอเอา ส่ำใดบ่พอเอา ลาวบอกเบิด พ่อใหญ่ช่างกันนะ อาตมาก็เฮ็ดปูนเป็นย้อนลาวนั่นล่ะ แต่กี้บ่เคยเฮ็ด บ่เคยบาย จับแต่มีดเชือดคอไก่ <laughs> แม่นอีหลีเด้ บ่ได้เฮ็ดเวียกจั่งซี้เด้ ช่างไม้ช่างเมยพวกนี้ก็บ่มี อาตมาบ่เฮ็ดบ่เป็น มาเฮ็ดเป็นอยู่วัด มาอยู่นำหลวงตา พ่อใหญ่ช่างกันหาพาเฮ็ดไม้แหน่ เฮ็ดปูนแหน่ เฮ็ดวงกบลาวก็พาเฮ็ดเด้ล่ะ เฮ็ดวงกบเข้าห้องน้ำเข้าหยังนี่ลาวก็พาเฮ็ด บากจั่งซี้ เจาะจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ ไล่มันขัดกันแนวนี้ ลาวสิเว้าสู่ฟัง ผู้เฒ่าแต่เก่าๆ พ่อใหญ่กันหา พ่อใหญ่กัน พ่อใหญ่กร พ่อใหญ่รัฐ พวกพ่อใหญ่กัน พ่อใหญ่กร พ่อใหญ่นี่เป็นช่าง มาพาเฮ็ด มาพาสร้าง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าบุรพชน เพิ่นพาสร้างวัด เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาครบรอบสร้างวัดก็เลยพาพี่พาน้องเฮ็ดบุญ เพื่อสิให้ได้รำลึกถึงผู้มีอุปการะคุณ ส่วนบุรพาจารย์ก็มีพระเดชพระคุณ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่มั่น เพิ่นเคยมาฝากฝังรากฐานพระพุทธศาสนา ให้หยั่งลงสู่จิตใจของญาติโยมพี่น้อง ให้ตั้งอยู่ในคุณของพระรัตนตรัย ท้ายๆ มาก็มีพระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ซึ่งถือว่าเป็นปู่เป็นตานะ ของพวกเฮาทั้งหลาย นี่แม่นอาตมามันสิมีเชื้อสายบ่จัก <laughs> มันซุมเดียวกันบ่จักครับ คันบ่ว่าซุมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ แม่ใหญ่เป็นเอื้อยของแม่ใหญ่เจ้าพระคุณสมเด็จ มันก็เลยเป็นซุมเดียวกัน เป็นแซงเดียวกัน พี่น้องบ้านบ่อนี่ก็ซุมเดียวกัน แซงเดียวกัน มันมาจากฮากแก้วหม่องเดียวกันก็เลย ก็ถือว่าเพิ่นเป็นปู่เป็นตา นอกจากนั้นก็มีพระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจยธรของเฮานี่ เพิ่นเป็นผู้หนักแน่นในพระรัตนตรัยคือกัน ได้มาศึกษาพระธรรมวินัยนำพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัติยะ พระราชปรีชาญาณมุนี หลวงพ่อเจ้าคุณเฮา แล้วก็ไปศึกษาภาคปฏิบัตินำพระเดชพระคุณพระราชปริยัติยากร หลวงพ่อใหญ่บ้านแจ้งหั่นละ จั่งว่าเพิ่นได้พาอาตมาไป พาไปแล้วละแล้วจัดเลยจนฮอดซุมื้อนี้ บ่คิดพ้อเลยว่าเจ้าของสิสึกตั้งแต่ 15 มื้อ เนาะ ก็เลยอยู่นำญาตินำโยมมา ก็ถือว่าพี่น้องถวายความอุปถัมภ์อุปัฏฐากมาโดยดีเสมอ บ่ว่าสิเป็นทางใกล้ทางไกล มีบุญยามใดพี่น้องก็หลั่งไหลมาด้วยบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพระเดชพระคุณหลวงตาได้นำเอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประกาศ มาเว้ามาจา คันภาษาสมัยใหม่เขาว่าจั่งแม่นร่ำไร <laughs> แม่นอยู่บ่แม่ออก แม่นอยู่บ่ลูกหลาน คันพ่อแม่เว้าดู ลูกหลานว่าพ่อแม่ร่ำไร แต่มันบ่แม่น ขออภัย แต่มันบ่แม่นญาติโยมพี่น้องลูกหลาน ผู้เป็นลูกเป็นหลาน ให้ทำความเข้าใจใหม่ การที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่ร่ำไร ภาษาบ้านเฮาว่าร่ำไร เว้าตักเตือนจ้ำจี้จ้ำไชนำลูกนำเต้า มื้อหนึ่งหลายๆ เที่ยว คือกัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ จ้ำจี้จ้ำไช ตักเตือนแล้วตักเตือนอีก พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ดูก่อนอานนท์ เราจะตักเตือน เราจะติเตียนแล้วติเตียนอีก ผู้ใดหนักแน่นในธรรม ผู้ใดหนักแน่นในพระรัตนตรัย ผู้นั้นจึงจะทรงอยู่ในพระวินัยของเราตถาคตได้ เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ อันนี้คือกัน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเว้าร่ำไรจ้ำจี้จ้ำไชนำลูกนำหลาน ก็ให้ลูกหลานทำความเข้าใจใหม่ว่า พ่อแม่เพิ่นเป็นห่วงเป็นใย เพิ่นฮักลูกฮักหลาน เพิ่นจั่งพยายามซี้ขุมทรัพย์อันที่เป็นประโยชน์ ให้แก่ลูกแก่หลาน ภาษาบ้านเฮาก็คือเพิ่นร่ำไรนำเฮาหรูน่ะ เพิ่นจ้ำจี้จ้ำไชนำลูกนำหลานหรู มึงอย่าเฮ็ดจั่งซั้น มึงอย่าเฮ็ดจั่งซี้ อันนั้นมันบ่ดี อันนี้มันบ่ดี มันคาลำ ห้ามแล้วเป็นหยังบ่ฟัง เพิ่นสิมักผู้เฒ่า บ่ว่าผู้เฒ่ากับพ่อแม่เฮาเนี่ยแหละ เพิ่นมักสิ จ้ำจี้จ้ำไชนำเฮา เป็นหยัง เพราะเพิ่นอยากเห็นเฮาประพฤติปฏิบัติไปในทางที่ดี ไปในทางที่งามนะ คือกันกับพระเดชพระคุณหลวงตา หลวงตาก็อยู่นำลูกศิษย์ลูกหา อยู่นำญาตินำโยม ก็สิเอาธรรมะมาเว้าสู่ญาติสู่โยมฟัง อันนั้นแน่ อันนี้แน่ เว้าอยู่เป็นประจำ นำลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นลูกพระก็พร่ำสอนอยู่เป็นประจำ บางครั้งก็ว่ากล่าวตักเตือน ร่ำลีร่ำไร จ้ำจี้จ้ำไช เป็นหยังยังเฮ็ดจั่งซั้น เป็นหน้าที่ของผู้ปกครอง เป็นหน้าที่ของพ่อ เป็นหน้าที่ของแม่ ที่เพิ่นต้องทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นผู้เฮาเป็นลูกเป็นเต้า ให้ทำความเข้าใจเรื่องที่พ่อแม่เฮาเพิ่นร่ำลีร่ำไร เพิ่นมาพร่ำสอน เพิ่นจ้ำจี้จ้ำไชลักษณะใดก็ตาม สรุปลงแล้วว่าคือพ่อแม่นั่นเป็นห่วงลูก เป็นห่วงหลาน เป็นห่วงผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา พยายามนำเอาสิ่งดีๆ มาเว้ามาจา มาบอกมากล่าวมาติมาเตือน ให้ได้ทำความเข้าใจ แล้วผู้ที่เฮาทำความเข้าใจแล้ว นำเอาไปประพฤติปฏิบัติก็เป็นไปในทางที่ดี เป็นไปในทางที่งาม เป็นประโยชน์ต่อตนเองและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เมื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเองและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นแล้ว ก็สิเฮ็ดให้สังคมอยู่นำกันด้วยความผาสุก อยู่นำกันด้วยความเจริญ เจริญด้วยศีล เจริญด้วยธรรม เจริญด้วยภาวนา ด้านจิตใจก็จะพอกพูนศีล สมาธิ และปัญญา ให้เพิ่มเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเฮาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ได้ ญาติโยมทั้งหลาย ลูกหลานทั้งหลาย ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดนำความพ่อความแม่ เฮ็ดนำความพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เฮ็ดตามที่เพิ่นแนะนำพร่ำสอน เฮาอยู่บ้าน เฮาอยู่เฮือน เฮาก็สิเป็นคนดีของบ้าน เป็นคนดีของเฮือน อยู่ในสังคมใดๆ ถ้านำเอาคำพ่อคำแม่ นำเอาคำของครูบาอาจารย์ ไปประพฤติปฏิบัติ ยังชีวิตให้เป็นไปตามทำนองคองธรรมที่เพิ่นสอนแล้ว ชีวิตของบุคคลผู้นั้นบ่ตกต่ำ คือกันกับธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ใดเอาไปใช้ เอาไปประพฤติ เอาไปปฏิบัติ เอาไปฝึก เอาไปหัด ขัดจิตใจของตนให้ใส ให้งามแล้ว ย่อมบ่ตกไปในที่ชั่วเป็นแน่นอน เพราะนั้นมื้อนี้พระเดชพระคุณหลวงตาเมตตาให้มากล่าวสิ่งหลานพันละหน่อย ก็บ่จักว่าสิเว้าหยังก็เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เหลียวเบิ่งเวลาแล้ว 8 โมงครึ่ง 3 นาทีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ท้ายที่สุดนี้ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ คุณบุญ คุณศีล คุณทาน คุณภาวนา คุณงามความดีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสมอบรมมาแล้วก็ดี บุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมได้ให้ทาน ได้รักษาศีล ได้เจริญภาวนา ทนุบำรุงพระศาสนามาด้วยดี ขอจงร่วมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยชัยให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เหล่าภิกษุทั้งหลาย มั่นคงในพระศาสนา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ขวัญยืนทุกรูปทุกนาม ส่วนญาติโยมทั้งหลาย ผู้ถวายการอุปถัมภ์อุปัฏฐาก ขอจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สามารถปฏิบัติกิจของตนของตน ได้มีโอกาสได้ทนุบำรุงพระศาสนา ได้ให้ทาน ได้รักษาศีล ได้เจริญภาวนายิ่งๆ ขึ้นไป ตราบทั่วเท่าเข้าถึงฝั่ง คือพระนิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ อานิมนต์พระอาจารย์พระครูวิจิตร อาจารย์มหาวงเดือน นิมนต์ล่ะ สาธุพร้อมกันเด้อ บำรุงวัดปานปฏิรูป 3,120 บาทเด้อ
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหต
สำหรับวัดบ่อจะเนง
ุ
5,160 บาทเด้อ
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
ฟังผู้กอบก็สมควรเนาะ ว่าสิบวช 7 มื้อ ได้ 33 พรรษาแล้ว เงิดบ่ อุปัฏฐากหลวงตาตั้งแต่มื้อบวชจนออกมาอยู่วัด อุปัฏฐากหลวงตามาโดยตลอด แล้วก็เพิ่นเป็นเพชฌฆาต พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่เพิ่นเทศน์ ผู้ใดฆ่าไก่ตัวหนึ่ง จะต้องถูกเขาฆ่าบุคคลนั้น 500 ชาติ อุ้ย เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นฆ่าไก่เอาขึ้นรถ 10 ล้อ งึดบ่ มันสิจักโต หารโดย 500 นั่น เอานิมนต์ เอาแหละ
กรวดน้ำรับพรเด้อ ใจละอุปัฏฐากนำพระเดชพระคุณ คมสันนี่ดีตัวเนี่ย เอามา แต่บ่คิดพ้อได้เนาะ เอาเติมน้ำจักหน่อย เป็น อยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ กำลังมา อ๋อ เทวดาโยนงาไม้ใส่ละ นั่นเป็นดอกขันยาม คือไปอยู่นำพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพิษคือกัน ยามมีงานบัดสิหยาดน้ำ หลวงพ่อจับเต้าน้ำมา บ่มีน้ำ อันนี้ก็พร้อมเนาะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวัง อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะ โส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขัน
ตุ สัพพะเท
วะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุ ภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุณุต
ตโร อาจาริโยปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา
ปิยา มะมัง สุริโย จันทิมาราชา คุณะวันตา นะ
ราภิ จะ พรหมารา จะ อินทา จตุโลปการา จะ เทวตา ยโม มิตตามนุสสา จะ มัจ
จัตตา เวริกาปิ
จะ สัพเพ
สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปัตตกานิ เม สุขัง จะ ติวิธัง เทนตุ ขิปปัง ภาเวทะ โว มาตัง อิมินา ปุญญะ
กัมเมนะ อิมินา อุทเทเสนะ จะ ขิปปาหัง สุระเภ เจวะ ตัณหุปาทาโน เสตานัง
เย สันตาเน หีนา ธัมมายาวะ นิพพานะโต
มะมัง
นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา
สัลเลโข ริยะมินา มารา ระภันตุ โลกาสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปวโร
นาโถ ธัมโม นาโถ ว
รุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตโร
มะมัง เตโสตตมานุภาเวนะ
มาโรกาสัง ระภันตุ
มา
สาธุพร้อมกันดังๆ เด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ครูบาอาจารย์ประมาณจัก 3 โมงครึ่งตรงๆ เด้อ ขะน้อยเด้อ นิมนต์ขึ้นโบสถ์หลายๆ นะขะน้อย กิจจาธิกรเด้อ เอาญาติโยมไปเอามาหาพงพันธุ์ เอามันไปอนุโมทนานำแน่ละ <laughs> แม่มาพงพันอนุโมทนา ญาติโยมกินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้เด้อ แซ่บแซ่บ ผู้ใดบ่กินบ่รวยเด้อ
ผู้เฮงพี่ก๊อฟขึ้นไปเบิ่งเก็บเก้าอี้เทิงโบสถ์เด้อ เอา ขอเรียนถวายพระคุณเจ้าที่มีรายนามดังต่อไปนี้ เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนะ ขอความเมตตาเป็นคณะสงฆ์ให้การอุปสมบทกรรม เขียนแน่นี่ ใต้ต้องนี่ นี่ พระอาจารย์สมุทัย วิสารโท พระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน หลวงปู่สนั่น ธรรมทีโป พระอาจารย์มหาวิเชียร วรคุณ